สวัสดีครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว วู้ เออสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งนะฮะ ซึ่งวันนี้มาใน mod vs Garcello นะครับ เออ เป็นอีกหนึ่ง mod นะครับที่น้องๆขอมาเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็บอกว่าพี่ครับเพลงเพราะมากเลยฮะ เนื้อเรื่องก็ดีด้วยนะ มา เสริมนิดนึงนะฮะ การสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับทุกคน มางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่พลด้วยนะฮะ ด้วยการกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน มา let's go ไปดูกันเลย วู้ come on yeah Storymode จัดไป เอ้ย อย่างเก๋ เอ้ย มันเป็นวิกจีอะ วิกจีย่อมาจากชื่อเขาแน่ๆเลยกาเซโลนะ เออเขามีด่านที่ชื่อว่า Smoke 'Em Out Struggle จะประกอบไปด้วย เอ้ยสี่เพลงเหรอ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด มีทั้งหมดสี่เพลงนะครับ ได้แก่เพลง headache Nerve แล้วก็ Release แล้วก็ Fading นะฮะ มา let's go เราไปดูกันเลย เอาว่ะมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มีเนื้อเรื่องด้วย Boyfriend กับ Girlfriend นะฮะ สังเกตเห็นแสงแปลกๆ ออกมาจากซอยนะฮะ บีบ อ้าว ว่าไงเจ้าตัวน้อย ควันดึงดูดความสนใจของนายงั้นเหรอ บีบ๊อบ อ้าว มันเท่ใช่ไหมล่ะ นายควรจะลองดูนะ บีบู เอ๊ะแน่ใจเหรอ มาแน่ บีบู อืม เอ๊ะงั้นเอางี้ไหม ถ้านายเอาชนะฉันได้ในศึกกระชับมิตร rap battle นะ ฉันจะปล่อยนายไปแล้วกัน ไง โอเคใช่ไหมเจ้าตัวน้อย บีบ๊อบ เอ้ยทำให้นายตื่นเต้นละสิ มา งั้นเรามาลุยกันเลย เพียงแต่ว่านายไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าเกิดฉันจะสูบไปด้วยเนี่ย แบบมันช่วยให้ฉันผ่อนคลายเนี่ย แกรู้ไหม เอ้ย มาแล้วมาแล้ว วู้เพลงแรกนะครับ เอ้ย จังหวะเจ๋งนะ ชอบชอบ เอ้ย เป็นพ่นควันเป็นสีสีด้วยว่ะ เออ มาเลย วู้ come on เออ วู้ เอาว่ะ มา เออ เฮ้ย ชอบเพลง เพลงเพอดี วู้ yeah เออ เอาว่ะ วู้ เออ <laughs> เออมันมันมัน ฟังเพลินดีนะเพลงนี้ Woo come on yeah here we go เออ Woo เฮ้ยสังเกตเห็นนะเขาล้วงกระเป๋าเหมือนบอยเฟรนตลอดเลย <laughs> แต่เขาไม่ได้ถือไมค์แบบบอยเฟรนนะบอยเฟรนจะถือไมค์ใช่ไหมแต่ของเขาเป็นหนีบบุหรี่ไว้ วู้ มาเลย เออ เฮ้ยเพลงอย่างมันชอบชอบเฮ้ยเพลงนี้ก็พอดีนะ เออเหงื่อตกเลยบีบ๊อบ ฮะ เฮ้สกิบุ๊บ มันก็สนุกดีนะแต่ว่าฉันรู้สึกแน่นหน้าอกแปลกๆอ่ะมันแปลกๆแฮะ บีบ เออแต่ฉันยังไม่ยอมแพ้นะแกนี่ก็แรปใช้ได้เลยนะเจ้าหนู บีโบสกิบ๊อบ โอ้อยากให้ฉันเล่นต่องั้นเหรอ แต่ได้จริงๆมันก็มันดีนะ อีกสักเพลงคงไม่ได้เป็นอะไรมาก ใช่ไหม <laughs> ดูเหนื่อยแล้วนะดูเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะกาเซโล บอกแล้วสูบบุหรี่มันไม่ดีต่อร่างกายทำลายปอดหมดแล้วใช่ไหมเหนื่อยเลยเนี่ยเอ้ยมีเสียงไอด้วยว่ะ โอ้ยดูร้องเพลงแบบทรมานสงสารเลย เอ้ยเพลงเพราะอีกอะ เออ Come on วู้ เออ มาดิครับ เออ วู้ เออมีเสียงไออีกอะ <laughs> เฮ้ยเขาจะทำเอาเสียงไอเป็นเสียงจังหวะด้วยว่ะสุดจริง วู้ เออ come on วู้ เออ วู้ เออเออเออ yeah วู้ เออ come on yeah วู้ come on วู้ เออ เออมีไอส่งท้ายด้วยนะ การก้านบุหรี่สีเขียวด้วย เออ อ้าวไอใหญ่เลยไอใหญ่เลย โอ้โหเดี๋ยว ตายไปแล้วเหรอเนี่ย <laughs> สูบบุหรี่จนตายไปเลย อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ ไอลองดูนี่สิ ฉันว่าฉัน ทำเกินตัวไปใช่ไหมเนี่ยฮะ <laughs> เออมันโอเค เออมันให้เป็นฉันดีกว่าเป็นนายนะ มันเจ็บเหมือนตกนรกเลยแหละแต่ว่ามันก็อาจจะดีกว่าสิ่งที่เจ้าพ่อของ girlfriend จะทำฉันนะนะ ฉันไม่สามารถอยู่ในร่างนี้ได้นานนะแต่ว่า แม้ว่าเวลามันจะสั้นก็ตาม เรามาจบแบบปังๆกันเถอะเจ้าหนูมา let's go
Three, two, one,
<laughs> โอ้ยกาเซโล เห็นกันอยู่หลัดๆเฮ้ยเป็นแบบเขาทำฉากเหมือนแบบลอยออกมาจากบุหรี่ด้วยนะเป็นแบบเหมือนควันบุหรี่เห็นไหม เอ้ยตอนนี้เปลี่ยนสีตามลูกศรว่ะ เออ come on yeah woo เอ้ยเพลงเพราะอีกอะ ชอบชอบมอดนี้เพลงเพราะมากเลยนะ วู้ เออเออ come on yeah เอ้ยตลกอ่ะมีศพอยู่ข้างหลังด้วย โอ้ยกาเซโลเอ้ย วู้ อยากรู้เลยว่าอีกสองเพลงต่อไปเป็นไงเอ้ยมันมีสี่เพลงอีกเพลงหนึ่งเป็นไง <laughs> เออ come on yeah เออมันมันมัน วู้ เออ come on yeah มาเลยกาซาโลเดี๋ยวเราจะส่งนายไปสู่สุคติเอง วู้
Tight bars, little man.
เอ้ยมันบอกว่า tight bars little man นะเฮ้ยสุดยอด เออ come on เออ วู้ yeah เออลองพร้อมกันจัดมา ดูเอ็ดดูเอ็ด วู้ เอ้ยอย่างเพราะ เอ๊ะส่งไปสู่สุคติยัง เดี๋ยวดูสิต่อไปเป็นไง แมน เออนายดูนั่นสิพระจันทร์มันกำลังขึ้นและฉันก็จะไม่มีวันตื่นมาอีกครั้ง เฮ้เฮ้ ขอโทษนะที่ตายอ่ะ ฉันไม่ได้ต้องการให้สิ่งนี้มันฆ่านายอ่ะนะนายอ่ะโคตรเจ๋งเลย ฉันก็อยากที่จะฟังกับนายอีกนะแต่นี่มันความผิดของฉัน พวกเธอทั้งสองคนก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นมากมายนะฉันก็ไม่ต้องการเพิ่มอะไรมันอีก เออ ฉันมีเวลาเพียงพอนะสำหรับการส่งออกครั้งสุดท้ายของฉันนะเจ้าหนู เธอสองคนปลอดภัยนะรักษาตัวด้วยโอเค ว้าว
Two, one, go!
เพลงส่งท้ายนะครับจากกาเซโลนะ เออ มา ดูดูไปก็แอบน่าสงสารนะเนี่ย เออ เพลงอย่างเพราะเลย วู้ เออ วู้ เออ เฮ้ยส่งไปแล้ว เท่านี้เหรอ ชอบอ่ะ เฮ้ยซึ้งอ่ะเมื่อกี้แบบซึ้งมาก ขนลุกเลยนะ ชอบชอบชอบเฮ้ยพี่ชอบมอดนี้มากเลย สอนดีนะครับทุกคนรักษาสุขภาพด้วยฮะโดยเฉพาะตอนนี้นะโควิดระบาดนะฮะรักษาสุขภาพให้ดีนะครับกินร้อนช้อนกลางนะฮะล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็คอยใช้แอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วคอยใส่หน้ากากให้ดีนะ เออทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ mod Smokeemoutstruggle หรือว่า วี เอส กับ Garcello นะฮะ เฮ้ยพี่ขนลุกเลยนะเมื่อกี้แบบฉากจบของ Garcello อ่ะเหมือนส่งวิญญาณน่ะ แบบแอบเศร้านิดนึงนะแต่ก็เอ้ย น่าเสียดายนะ แหมไม่น่าสูบบุหรี่เลยน้องๆทุกคนก็อย่าลืมนะครับสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับถ้าเกิดใครสูบก็อย่ามากเกินไปนะโดยเฉพาะตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะฮะเนื่องจากโควิดก็ระบาดอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่พลขอลาไปก่อนนะครับก็จะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะใส่เพลงไว้ตอนท้ายให้ทุกคนได้ฟังเพลงแบบเพลินๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่พลAlmondBONขอลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะเออโอเคครับทุกคนขอให้โชคดีครับผม Peace เจอกัน วู้
Tight bars, little man.